เอาหมูขึ้นได้บ่หมูเอา หมูขึ้นสร้างเอา
ดาว เอาเอา
เอาหมูขึ้นสร้างเอา
จับ
โอ้พอเลิ่นกระโจมขึ้นบ่ทนโอ้
โอ้ย
ยยกบ่ทน
พอต้องพอต้องหอพี่เลย อ่าลงได้แล้วเอานอนลง
เอาผู้ใดสิหับลงบัดนี้ลงเองนะ ดูนะคะดูท่าหมูแบนจะลงช้างนะโอ้ย โอ้โหโอ้โหเสียงหัวแม่เสียงหัวหมูแบนแม่
ว่าแม่ก็จมมาโทษลูกเจ้า
ก็จมบ่โทษลูกเจ้าว่าสันเอาลองลองลองสิ
เอาใหม่เอาใหม่นอนลงนอนลง ดาวนอนลง
เอาเอา เอาน้องดาวนอนลองให้พี่หมูแบนลองเบิง
เอานอนลง
เอาหมูขึ้นได้บ่หมูเอา หมูขึ้นสร้างเอา
ดาว เอาเอา
เอาหมูขึ้นสร้างเอา
จับ
โอ้พอเลิ่นกระโจมขึ้นบ่ทนโอ้
โอ้ย
ยยกบ่ทน
พอต้องพอต้องหอพี่เล็ก
โอ้
เอา
พอเลินยกไม่ไหวพอเลินยกไม่ไหว
ตั้งกล้องก่อน เอาเอายกหูไปขึ้น
ยกหมูไม่ขึ้น
เอา
เขายกขึ้นแต่ช้างเขายกหมูไม่ขึ้นเอาล่องถั่วแม่กับแม่เถอะวะ
เอาอยู่ยังมายกมาโทษ
น้องไม่ช่วยตัวเองเลยน่ะ เออ
ดีดีดีดาวไม่นิ่งดาวไม่นิ่งเดี๋ยวมันตกลูกนั่งดี
เออจับดีๆอุ้ยมีดน้อยแม่ให้หน้ายืมเนี่ยเป็นหยัง
เอาจับดีลูกจับดีลูก
หนึ่งสองสาม
นี่
หนึ่งสองสาม
สร้างขี้สร้างเนาะ
โอ้สร้างขี้สร้างเป็นยังไงเนาะบัดนี้หมูแบน
ขยับไม่ลูก เอา
ไม่ไงขี่ขี่ดีกว่าธันวาไหม คอใหญ่กว่าธันวาไหม
โอเคไหม
ฮะ
โอเคดูดูดู
เฮ้เพื่อนฮะ คอคอใหญ่กว่าธันวาบอ
ดูหน้าตา
อ้ามันจะตก
ดูหน้าตาคนขี่กับคนไอ้พาเดินเนี่ย
แมน
ขยับไปอย่างนี้ลูก
ถอยหลังอีก
โอเคไหม
โอเคไหมหมูแบน
นั่งตรงตรง
นั่งตรงๆนั่งดีๆ
ดู
ไป เออพุ่นนามาดเพิ่นพุ่นนาพุ่นนามาดเพิ่นพุ่นนา
เออ
เออค่ะขนาดว่า
ไหนไหนตะขอ
ไป ไม่มีตะขอเลย
ไม่เป็นไร ถือให้นั่งตัวเองนั่งดีๆก็พอ
พี่ธันวาพี่แบนบักขี้ละเด้อพี่แบนสิขี้พี่ดาว
สร้างขี้สร้างเนาะ
สร้างขี้สร้างแล้ว <laughs> เออลงได้บ่นอบัดยามลงเดี๋ยวบัดนี้
วันเกิดดาวไปขี่เด้อ เดี๋ยวขี่ไปบ้านปีใหม่เดี๋ยวก็เดินกลับ
บ้านปีใหม่บ้านปีใหม่
ครับ
ไปแล้วครับ เดี๋ยวน้องเซเว่นก็มารับน้องดาวกลับบ้านนะคะ <laughs> ตอนนี้ให้น้องแบนฝึกเป็นควานน้องดาวก่อน อ่าเผื่อได้ขี่สับเปลี่ยนกับพ่อหนุ่มเสกนะคะ <laughs> แม่นบ่หมูแบน ใช่ไหม พี่แบนเคยขี่อ่าพ่อใหญ่หนุ่มเสกไหม เคยขี่ไหมครับ เคยไหม เคยเป็นไงนิ่งไหม
วันเกิดดาววันวันเกิดดาวไปไหมนี่ ฮะ วันที่ห้าแล้วเนาะ พาพ่อบุญธรรมไปด้วย พ่อหนุ่มเสกแล้วเนาะ พ่อบุญธรรมดาวไง
สอง
แล้วขี่ไปเอาหญ้าแล้วก็เดินกลับไปคืนไปส่งน้อง โอเค
เรามาถึงบ้านปีใหม่แล้ว
นั่งดี
เราจะพาหมูแบน
โอ้จะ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 
กับ น้องดาว ไปเยี่ยมพี่ปีแล้วก็จะกลับพาไปส่งหมูแบนนะคะ โอ้ยเบิงเบิงว่ะหมาเพิ่นกับน้ำก้นเจ้าของเพิ่น
โอ้เจ้าเจ้าลุงไม่ได้ดูคุณน้าไม่ได้ดูเอ๊ะ
พ่อพ่อพ่อยกขายกขาลูกข้างนี้ อุ้ย
ไหม
สกู้
ใช้ยาดาวใช้ยาดาว เอ๊ะ หลงก็ห่วงดาวบ้านี่
หลงกับหวงพ่อหลง
อันนี้ก็ห่วงเจ้าของบ้านี่โอ้ย
โอ้ยอันนี้กับหวงเจ้าของอันนั้นกับหวงสร้างเอาลงไป
เอา
หมูแบนหมูแบน
เอา
อันสร้างขี้สร้างเคยเห็นป่ะพี่น้อง <laughs> ช้างขี่ช้างนะคะวันนี้ ขี่มวนบละ
ไม่ไม่ต้องลองไม่ต้องลองโอ้ย ไม่ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
<laughs> โอ้ยจะมาอยากมาอยากโชว์อะไรพ่อ
โชว์มีด
มาอยากโชว์มีดโอ้เก็บไว้ก่อนลูกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์
ไม่รู้หรอก
อันนี้ก็ห่วงเนี่ย
อันนี้ห่วงเจ้าของนะคะห่วงเจ้าของ
อีหลงวัดพจน์นะมันหลง
ฮะ
อีหลงวัดพจน์นะ
นี่เหรอ
มันห่วงแหวน
เออมันห่วงแบน
มัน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 เตะเอ่อ ไอถั่วพูไม่ได้มันจะเข้ามากัด
เออเหรอ
ไปเดี๋ยวไปส่งไป
เดี๋ยวไปส่งหมูแบนก่อน
เดี๋ยวตัวนี้กูหวงหวงเจ้าของ
เออ
ไอ้อะไรนะมันชื่ออะไรนะนี่
ชื่ออะไรนะกาแฟ
แป้งโอ้ย
กาแฟหวงหมูแบนนะคะกาแฟ
มันคือหมาน่าเกลียดมันชอบวิ่งตาม
โอ้นี่นะ ครับนะลูก เดี๋ยววันที่ห้าไปวันเกิดดาวนะ เดี๋ยวบอก เอฟ ซี ให้ ไปแล้วของขวัญเนี่ยของชำร่วย
ของชำร่วยแทนพ่อหนุ่มเสกไง
เอ๊ะอะไร
ไหน ไหน อะไร
กัดอะไรกันเนี่ย
ก็จัดงานวันเกิด
ไหน
กัดอะไร
ตรงนี้เหรอ เขาขายหญ้า
ลงไหม
น้องดาวไปส่งหมูแบนค่ะน้องดาวไปส่งหมูแบน โอ้โห เฮ้ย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  ขี่สนุกไหมขี่น้องดาวคอใหญ่กว่าธันวาไหมแบน
เอายิ่งกว่าดาวอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เอา
ว่ายิ่งจะได้อีก
เฮ้ย
อะไรนะ
ได้แต่ว่าพี่เต้ยเขาวิ่งเนาะมันก็วิ่งตามไปอีกเนาะ
โอ้วิ่งตามพี่เต้ยนะ แล้วหมูแบนจับดีไหม
โอ้หมาหมาห่วงเจ้าของ หมาห่วงเจ้าของ นี่หมากาแฟเนี่ยมันห่วงเจ้าของนี่
กาแฟไง
ไอ้น้องแพนมันว่าห่วงเจ้าของ
หลง
ไอ้หลงก็ห่วงเจ้าของนี่ชื่อกาแฟหรือว่าชื่อหลง
โอเค
กาแฟ
อันนั้นหลงอยู่นู่น
โอ้หลงอยู่นู่น ว่าว่าให้ไปรับของมันเกิดแทนพ่อลุงเสกอยู่ อ่าให้ปู่ขี่ไปเลย อ่าลงได้แล้วอ่านอนลง
เอาผู้ใดสิฮับลงบัดนี้ลงเองนะ ดูนะคะดูท่าหมูแบนจะลงช้างนะโอ้ย โอ้
เร็ว
ย
เร็วเร็วเดี๋ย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 ว
ดาวบอกว่าลงก็ลงเด้อแบนเอ้ยหนักละเด้อดาวว่า
โอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณแม่พี่แล้วขอบคุณแม่พี่ก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบขอบคุณครับหมูดาวด้วย
ขอบคุณครับ
โอ
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยลูก
้
ขอบคุณครับ
โอ
เดี๋ยววันเกิด้ไปบ้านไปบ้านดาวนะวันเกิดดาวเหรอ
อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะเดี๋ยวจะขึ้นช้างไม่ได้
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยต้องยกยกไหวแล้ว
ตอนนี้เราก็ ส่งหมูแบนถึงบ้านเรียบร้อยนะคะพี่หลงก็ห่วงน้องนะคะอ่าอะไรนะกาแฟก็ห่วงหมูแบน <laughs> ไปด้วยกันไม่ได้
เราตั้ง เราตั้งชื่อคลิปนี้ได้ไงวะอุ้มอุ้มหมูอุ้มหมูขึ้นลูกลูกลูกช้าง
อุ้มหมูขึ้นลูกช้าง <laughs> อุ้มลูกหมูขึ้นลูกช้างบอก คลิปนี้ตั้งชื่อคลิปว่าอุ้มลูกหมูขึ้นลูกช้าง รีบมากเลยค่ะไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะรีบมากเลย ฝ่าวแห้งแล้วฝ่าวแห้ง ฝ่าวแห้งสิไปใส่นอ คือฝ่าวคักแถนอ ไปแล้วค่ะรีบมากเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่รู้ว่าฟ้าวไปไหนนะคะวงแตกแน่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปตอนนี้นะคะวงแตกแน่ ไปใส่นอไปใส่นอ น้องดาวนี่อ้วนคงไม่คงขาจะไม่ยาวนะคะนี่ เพราะว่าอ้วนเหลือเกินนะคะ
รอติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะจะสนุกกว่านี้นะครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อยอดติดตามนะครับผม กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ